ขอขอเชิญนะครับสั้นๆนะครับเชิญ
ครับ ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสฤษฎ์พงษ์เกี่ยวข้องครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่ภูมิใจไทยเขตสองครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านประธาน ท่านชวนหลีกภัยครับที่ได้แสดงความเสียใจกับการจากไปของพี่สาวกับผมในนามสภา นะครับและก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกสสทุกท่านนะครับที่ได้เติมประเด็นในสิ่งที่ยังไม่ได้พูดนะครับ ซึ่งในประเด็นในเรื่องของปัญหาการท่องเที่ยวก็ดีนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าสภาแห่งนี้เนี่ยทั้งฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านเรามองเห็น ปัญหาของบ้านเมืองเป็นเรื่องของทุกคนนะครับแล้วก็ไม่เอาประเด็นการเมืองมามามาพูดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสำเร็จได้โดยง่ายนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เพื่อนสมาชิกทั้งฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลก็เห็นตรงกันนะครับ สรุปสั้นๆที่จริงได้ประโยคเดียวก็คือว่า ในส่วนของการแก้ปัญหาในเขตอุทยานโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในอ่าวมายานั้นเนี่ยมันเป็น ที่เดียวนะครับในหลายพื้นที่ทั่วประเทศในหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าวมายานั้นในส่วนตัวผมเนี่ยผมเห็นด้วยกับ กระทรวงทรัพย์ในเรื่องของการอนุรักษ์ในส่วนของอ่าวมายาไว้ นะครับแต่ประเด็นที่จะต้องไปศึกษาและก็ฝากให้กระทรวงทรัพย์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของการไปปรับโครงสร้างในเรื่องของการแก้ปัญหาและการบริหารการจัดการ ในขณะนี้เนี่ยก็ขอเรียกร้องว่าได้รัฐบาลได้เห็นใจ กับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเถอะครับว่าโควิดวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยการท่องเที่ยว หนี้สินนะครับในเรื่องของซอฟต์โลนก็ไม่มีการลงทุนนักท่องเที่ยวรายได้ก็ไม่เข้าเพราะฉะนั้นเรามีทรัพยากรอย่างไรเราจะยืดหยุ่นเอื้อประโยชน์กันอย่างไรนั้นเนี่ยผมคิดว่าการบริหารการจัดการหรือเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยไปประกอบธุรกิจให้มีรายได้เนี่ยดีกว่าในเรื่องของตั้งงบประมาณเพื่อที่จะไปแจกเป็นรายหัวด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อความยั่งยืนอันนี้ก็ขอขอบคุณท่านประธานเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ